กินอาหารกลางวันเสร็จก็มานั่งเงียบๆสงบที่โต๊ะทำงานสักพักหนึ่งรู้ลมเข้าลมออกสักพักหนึ่ง แล้วอยากทำงานอะไรก็ทำไป พุทธเจ้าขอแค่นี้ง่ายๆพระสูตรเหล่านี้โยมต้องน้อมเอาไปทำ นะ พระสูตรง่ายๆมีมากมายแต่ชาวพุทธดันไปบอกว่าคำพุทธเจ้ายากเกินสูงเกินไกลเกินไม่อยากศึกษา พระสูตรง่ายๆเป็นพันๆพระสูตรดันไม่ไปอ่านดันไปอ่านพระสูตรยากๆนะ เหมือนกับเราอยู่ๆยังเรียนบวกลบคูณหารไม่ได้แล้วไปแก้สมการ มันจะไปทำได้ยังไงโยมก็ต้องพื้นฐานมาก่อนสิเรียนบวกลบไปท่องสูตรคูณมาก่อนอะไรมาเรื่อยๆใช่ไหม เหมือนกันหลักการเดียวกันพุทธเจ้าบอกธรรมะของพระองค์เนี่ยค่อยๆลุ่มลาดไปตามลำดับนะเหมือนชายทะเลเนี่ยค่อยๆลึกลงไปลึกลงไป นะ ดังนั้นอยากให้พวกเรา ศรัทธาศาสดาตัวเองให้มาก และการศรัทธาศาสดาตัวเองที่ถูกต้องคือศึกษาคำพระองค์ นำคำพระองค์ไปประพฤติปฏิบัติ และถ้าจะถ่ายทอดคำพระองค์ออกไป นะ อย่าไปถ่ายทอดคำคนอื่น